แป๊บเดียวนะคะก็เข้าสู่วันที่สามแล้วค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะต้องเก็บของเก็บเต็นท์ค่ะ เพื่อเดินทางกลับจันทบุรีกันแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าค่ะ พอรู้ว่าต้องเก็บเต็นท์นะคะ กลับจันทบุรีค่ะ ก็คือขี้เกียจอยากนอนนะคะ อยากนอนดูวิวทิวทัศน์ดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ เพราะว่าติดใจค่ะยังไม่อยากกลับนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานะคะ เริ่มเก็บของเก็บข้าวเก็บของนะคะ เราเก็บของกันช่วงประมาณ เก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะคะ รับประทานอาหารเช้าอะไรเสร็จนะคะ เราก็ทยอยกันเก็บเต็นท์แล้วค่ะ จะสังเกตนะคะว่าเต็นท์ของเพื่อนๆเรานะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มี plan นะคะว่าพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆของเรานะคะ ก็กำลังจะขยายไซส์เต็นท์เร็วๆนี้ค่ะ เราก็ต้องรอรับชมนะคะ พอจะเก็บข้าวของกลับเนี่ยทำไมมันใจหายก็ไม่รู้เนาะ ต้องขนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็กลับจันทบุรีเนี่ย ซึ่งแบบว่าเอาตรงๆเลยไหมคะว่ายอมรับเลยค่ะว่ายังไม่เต็มอิ่มค่ะ แต่ก็ต้องกลับค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาจำนวนจำกัดนะคะ พวกเราก็ได้ทำการเก็บของเก็บของนะคะ เก็บขยะค่ะบริเวณรอบเต็นท์นะคะ ก่อนที่จะเก็บเสาแล้วก็เก็บตัวเต็นท์นะคะ ก็จะเห็นเด็กๆนะคะ น้องโบนัส Jaokhun นะคะ ช่วยกันเก็บของเล่นค่ะ เขาก็ช่วยกันเก็บของเล่นของเขาเนาะ เด็กน้อยนะคะ เขามาเป็นเพื่อนกันก็เล่นเป็นเพื่อนกัน เวลาเก็บก็ต้องเก็บเป็นเพื่อนกัน ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะ เป็นภาพที่แบบดูแล้วแบบใจฟูมากเลย แม่เพิ่งมาเห็นกล้องนะคะ นี่ก็ทยอยขนของขึ้นรถกลับนะคะ ทีละอย่างสองอย่างนะคะ เต็นท์เราจะเก็บเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชายของเราก็มีหน้าที่เดินไปที่รถค่ะ คุณเมียนะคะ ก็จะเก็บของมากองกองไว้นะคะ ว่าส่วนไหนเสร็จแล้วมั่ง ส่วนไหนที่สามารถขึ้นรถได้ก็คือเอาขึ้นรถไปเลย เต็นท์ของพี่วุฒิของเรานะคะ ก็คือเสร็จแล้วภายในไม่ถึงห้านาที ซึ่งแป๊บเดียวมากนะคะ แต่ของเรานะคะกำลังลีลา รออะไรก็ไม่รู้ เก็บขยงขยะนะคะ บริเวณรอบเต็นท์คือแบบเก็บมั่วค่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำ คือแบบมันชิลมาก มันชิลตรงนี้แหละ อยากจะทำอะไรก็ทำ เก็บขยะก็ทำ เก็บเต็นท์ก็ทำนะคะ แล้วก็ทำปะปนกันไปค่ะ แล้วก็ทยอยเสร็จนะคะ มีเรื่องมาเล่าระหว่างการเก็บเต็นท์นะคะ ก็คือเมื่อคืนเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ก็คือมีพี่คนคนหนึ่งเนาะเราก็ไม่ได้ถามชื่อหรอกว่าเขาชื่ออะไรก็ได้แต่ถามว่ามาแต่ไหนคะเขาก็บอกมาจากกรุงเทพแล้วเขาก็ถามเราว่ามาจากไหนแล้วก็บอกมาจากจันทบุรีค่ะเขาก็บอกอ๋อน้องมาไกลเนาะพี่มาจากกรุงเทพเอง ปกติเนี่ยพี่ก็จะมากางกันที่นี่แหละ พี่มากางที่ภูทับเบิกเนี่ยสิบครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สิบสอง สิบสามแล้วมั้ง คือแบบเราได้ยินแบบนั้นแล้วก็แบบว่าหุยมาแบบบ่อยมากอะแบบอิจฉามากอะเขาก็บอกมีโอกาสต้องมานะต้องมาลองกาง ก็คือแบบพี่เขาเป็นแบบชาวแคมป์อะเนาะคะชาวแคมปิ้งก็คือมีอะไรก็คือแบบมาแบ่งปันกันมีหลอดไฟก็คือเอามาแบ่งแบบน่ารักมากเลยเป็นแบบน้ำน้ำใจของชาวแคมปิ้งอะค่ะ มีอาหารก็เอามาแบ่งส่วนเรานะคะ ก็เอาอาหารไปแบ่งเขานะคะ ซึ่งเป็นอ่าอะไรที่แบบใจฟูมาก พอเราได้รับกลับมาแล้วแบบเนี้ยเราก็ใจฟูเราก็อยากจะแบบว่าไปแคมป์ครั้งหน้าเราก็อยากจะทำแบบนี้กับคนอื่นมั่งนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบมิตรภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งพี่วุฒิพี่บอลแล้วก็พี่เจมส์ของเราเนี่ยก็คือแบบมีอัธยาศัยที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาก็คงแบบอยากพูดคุยกับเราแล้วก็อยากขอบคุณเรานะคะ เนื่องจากนะคะ พวกพี่บอลพี่เจมส์นะคะ แล้วก็พี่วุฒิบีมเนาะไปช่วยเขาดันรถค่ะ เพราะว่ารถเขาเหมือนแบบติดก้อนหินนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นแบบทางลาดชันเนาะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบก็ทำให้เราเห็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งที่พี่เขาก็อยากตอบแทนเราเนาะ ก็ถือว่าการมาแคมปิ้งครั้งนี้ก็คือแบบสนุกสนานเฮฮาครบรสเลยค่ะ แล้วก็มีกัดกับเพื่อนนิดนึงเนาะ เพราะว่าอาจจะแบบพูดไม่เข้าหูพูดไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยในทริปนี้ด้วยนะ ก็คือมีทั้งหัวเราะ มีทั้งสุข มีทั้งเศร้านะคะ ปะปนกันไปค่ะ มันก็ไม่ได้มีใครที่จะสมหวังทุกเรื่องนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะก็ตอบโจทย์เราแล้วนะคะว่าเราเนี่ยหลงรักการแคมปิ้งมากแค่ไหน เรานะคะหลงรักธรรมชาติมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งพี่เจมส์เอ่ยปากเลยว่าจะต้องมาอีก อยากมาอีก อยากไป อยากมาต่อนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้อะไรติดใจอะไรมากมายหรอก แต่คนที่ติดใจเนี่ยก็คือคนขนของแล้วก็ขับรถนั่นเองนะคะ โอ้ยใจฟูมากๆที่คนขับรถของเรานะคะ แรกๆก็บอกว่าไม่ชอบแคมปิ้งหรอกเหนื่อยอะไรอย่างนี้ แต่พอแบบได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ ได้มาดื่มด่ำบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย คือคนขับรถเราก็คือหลงรักไปในในตัวเลยจ้า คือแบบหลงรักธรรมชาติไปโดยปริยายเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองตังค์ด้วยนะคะ แคมป์ลานนี้นะคะ เขาคิดคนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เด็กอายุ ห้าถึงสิบ ปีนะคะ คนละ ห้าสิบ บาทค่ะ แถมที่นี่นะคะ เขามีเต็นท์ให้เราเช่าด้วยนะคะ ก็ขนาดใหญ่เนาะ รู้สึกจะ หนึ่งพัน บาท น่าจะนอนได้หลายคนอยู่นะคะ ก็ลองมาดูนะคะ ปักหมุดมาที่ไร่แสงเมฆได้เลยค่ะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เหลือเคลียร์ขยะทำความสะอาดร่างกาย ชำระร่างกายตัวเองนะคะ แล้วก็จะไปไหว้พระก่อนกลับจันทบุรีนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศแป๊บเดียวเองนะ แล้วก็เก็บของเสร็จแล้วอ่ะ ซึ่งยังไม่อยากกลับเลยจ้า การแคมปิ้งครั้งนี้นะคะ มันก็ทำให้เราแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยรู้นะคะว่าขาดอะไรไปอย่างเช่นเพื่อนเราเนี่ยนางบีมเนี่ยนะคะ ก็คือรู้แล้วว่าจะต้องกลับไปอัปเกรดนะคะไซส์เต็นท์นะคะ ซึ่งก็อยากแบบเพิ่มเลเวลเต็นท์กันเนาะก็แบบว่ามี plan ค่ะว่าปลายปีนี้เราจะมากันอีกนะคะ ก็ติดใจค่ะเด็กๆก็วิ่งเล่นด้วยกันนะคะ สนุกสนานค่ะ ซึ่งพี่นะคะ พี่ที่คุยก็คือเนี่ยค่ะก็แอบโผล่เข้ากล้องนิดนึงนะเมื่อกี้นะ ก็นี่นะคะแล้วก็เก็บเต็นท์กันไปเด็กๆก็วิ่งเล่นสนุกสนานกันไปนะคะ ส่วนอีแม่นั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็ปล่อยกล้องทิ้งไว้จ้า แล้วก็จะเห็นนะคะ ภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่วุฒิเนี่ยเขาเปิดภาพบรรยากาศของภูทับเบิกเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วให้ดูนะ มันจะมีแต่แบบไร่กระหล่ำทั้งนั้นเลยอะทุกคน ซึ่งยังไม่มีแบบ อ่าเขาเรียกไม่มีรีสอร์ทแบบเนี้ยเยอะแยะเลยนะคะ แต่แบบพอมาตอนนี้นะคะ ก็เหมือนแบบรีสอร์ทเนี่ยก็จะเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ เราก็จะทำให้เห็นนะคะ สิ่งปลูกสร้างมากมายนะคะ แทนที่ไร่กะหล่ำปีค่ะ ก็ไร่กะหล่ำปีของเราเนี่ยก็จะอยู่ไปทางเนี่ยค่ะ อาคารหลังคาตรงนั้นนะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นไร่กะหล่ำปีน้อยนิดนี่ล่ะ แล้วก็เก็บได้นะคะ ที่นี่เขาให้เก็บเองได้ด้วยนะ ซึ่งพี่เจมส์เนี่ยก็คือไปเก็บมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีเอ่อเจ้าของสวนหรือเปล่า เจ้าของไร่หรือเปล่าคะ เขาก็จะมาเก็บเอง ก็เราก็ถามเขาว่าเนี่ยถุงเท่าไหร่คะกะหล่ำปีถุงเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าถุงละร้อยถุงละร้อยครับ ยกไปเลยร้อยหนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวพี่เจมส์บอกว่าอะไรอะถ้าอยากลงไปตัดเองเนี่ยได้ไหม เจ้าของไร่เขาก็บอกลงไปตัดเองเลยได้เลย อยากตัดเองตัดเลย เอากี่หัวก็ได้ตัดไปเลยอ่าทีนี้ก็เข้าทางเลยจ้าพี่เจมส์เราก็จัดกลับมาสี่หัวนะคะ แล้วก็เรื่องเล่าระหว่างการแคมปิ้งเนี่ยก็คือมีอีกนะ ผัดน้ำมันหอยกะหล่ำปีหรือเปล่า ผัดน้ำปลาหรือเปล่า ก็คืออร่อยค่ะทุกคนกะหล่ำปีที่นี่อร่อยมาก เคี้ยวไปก็จะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ ก็กินแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ คุณจะผัดเค็มผัดหวานหรือผัดอะไรอะแต่คือแบบเนื้อกะหล่ำปีเขาอร่อยอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือเรากินแล้วมันได้รสชาติมากๆ เข้าถึงดื่มด่ำคือแบบว่าที่สุดแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะที่ปีนี้นะคะ เราได้มาเที่ยวภูทับเบิกนะคะ ได้มาเปิดหูเปิดตานะคะ สูดพลังก็คือแบบเข้าไปในเต็มปอดเลยค่ะทุกคน หายใจแบบชุ่มฉ่ำมากอะหายใจเข้าแบบ อืมมันมันฟินมากค่ะแบบ อืมทุกคนอย่าเชื่อถ้าคุณไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็ไม่เคยเชื่อใครหรอกค่ะ เขาจะพูดว่าหนาวหรืออากาศมันเป็นยังไง จะหนาวจะร้อนยังไง เราไม่เชื่อนะคะ จนเราได้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ จนเรารู้ว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริง ๆ และเรานะคะ ได้เห็นจากในตาของเราจริง ๆ ได้สัมผัสด้วยเนื้อหนังของเราจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันดีมากๆ อะไรก็ไม่ดีเท่ากับเรานะคะทำด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเราเองนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นหลังที่เราเก็บตรงเก็บเต็นท์อะไรเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศหน้าเต็นท์ก็จะทำนองนี้เลยค่ะ มีหมอกลงนะคะ ชิลมาก Jaokhun ของเราก็เหลือบไปเห็นจักรยานที่พกมาจากจันทบุรีนะคะ ก็เป็นยังไงล่ะคะ เข็นขึ้นภูเขาไปเลยค่ะ เราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ
คุณบอกว่าไม่อยากกลับบ้านนะคะทุกคน
โบกมือบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็จะไป
ภูทับเบิกนะคะ เพราะว่าเราจะลงไปไปต่อกันที่เขาค้อนะคะ
เขาค้อกัน
นี่เราก็แวะถ่ายกันที่หน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่า แต่ว่าเราถ่ายไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าเรามีโอกาสได้มาแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็จะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ไว้เจอกันนะคะ
ไปก่อน
ภูหินร่องกล้า
บ๊ายบาย
เรื่องเล่าก่อนกลับนะคะ ก็ในระหว่างที่เราเก็บเต็นท์นะคะ ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ทำจากใจจริงนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราไปที่ไหนเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยเนาะ เพราะว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องรีบนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่เก็บเต็นท์เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อย เป็นการที่เราทำด้วยใจแล้วก็ขนของด้วยใจนะคะ เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ ซึ่งกลับมาบ้านเราก็หลับสลบเหมือดไปเลยล่ะค่ะทุกคน นี่เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาค้อนะคะ เขาค้อเนี่ยก็มีที่เที่ยวมากมายนะคะ รีสอร์ทก็มากมีนะคะ ก็คือเวลาสามวันสองคืนเนี่ยมันน้อยมากๆนะคะ แล้วก็พวกเราก็รู้นะคะว่ายังเที่ยวไม่ครบ ยังเที่ยวไม่พอเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ขึ้นมาใหม่แล้วเราก็จะแวะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ เงินพร้อมนะคะ เวลาพร้อมนะคะ ทุกอย่างก็จะเพอร์เฟกต์ค่ะ แต่นี่นะคะ เงินไม่พร้อมนะคะ เวลาก็ไม่พร้อมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้มาดื่มด่ำบรรยากาศด้วยกันนะคะ แค่ขอแค่นี้นะคะ การที่เราเป็นครอบครัวนะคะ นี่นะคะก็ถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองนะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่เที่ยวเพชรบูรณ์ จุดเช็คอินไหว้พระสุดฮิตของเขาค้อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด
ที่ใครๆก็ต้องแวะ
อะไรนะวัดผาซ่อนแก
วัดผาซ่อนแก
มาชมความงด้
้ว
ว
งามนะคะ
น้องคุณ
ศูนย์
คุณ
ศูนย์มาป่ะ บ๊ายบายกันนะบ๊ายบาย
คุณคุณนี่คุณทางนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอกลักษณ์ของวัดนี้คือพระพุทธรูปห้าพระองค์สีขาวองค์ใหญ่ที่ตั้ง
สวยไหม สวยไหม นี่
ข้างหลังสวยมากเลยเห็นไหม
ตระหง่านตานะคะ อย่างสง่างามยิ่งใหญ่ท่ามกลาง
ติดตามผายัง
คุณ
ขุนเขาค่ะ ใกล้ที่เที่ยวกับเขาค้อและสายหมอกที่ล้อมรอบค่ะ
ครับ
พระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ สถาปัตยกรรมที่สวยงามและมีการตกแต่งลวดลายจากกระเบื้องเซรามิกและหินสีสันสดใส
สวยมากๆเลย
จนมีความงดงามแปลกตาเป็นอย่างมาก ด้วยความงดงามของพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ และมีสถาปัตยกรรมตกแต่ง พระธาตุผาซ่อนแก้ว ให้มีความสวยงามแปลกตาที่หาชมได้ยาก ที่สำคัญนะคะ บริเวณรอบๆวัดยังล้อมไปด้วยทิวเขาสูงสลับทับซ้อนกัน ทำให้ที่นี่มีบรรยากาศที่ดีค่ะ มีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม ชวนให้เข้าไปชมค่ะ วัดผาซ่อนแก้วจึงกลายเป็นแลนด์มาร์คหลักของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่คนส่วนใหญ่มักจะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ ชมความงดงามของวัดกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับจังหวัดจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นภูเขาเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเรานะคะ อยู่กลางหุบเขาเลยแหละค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะก็อยู่กลางหุบเขาแล้วค่ะ เพราะว่าขับรถไปหูก็ดับไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เขียวชอุ่มตามากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะทริปวันที่สามนะคะ อี พี สามนะคะ ภูทับเบิก อี พี สาม ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ที่เหลือนะคะก็จะเป็นรูปฝากความทรงจำไว้ใน YouTube นี้กันละกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกคนค่ะ ที่กดเข้ามาชมค่ะ กดเข้ามาติดตามให้เรานะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะว่า Jaokhun อี พี หน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน